แต่ว่าใช้เวลาเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่ใช้เวลานี่สิว่าให้มันทันใจคือยาโรงพยาบาลบ่ได้ยาโรงพยาบาลทันเวลา
มันบ่ปวด
แต่ว่ามันบ่หายขาด
เออ ยายเป็นหยังแน่
ใช้เวลาโดนแต่ว่ามันสิหายขาดจังซี่นะ เฮาเฮากินไปเรื่อยๆอย่างบ่อย่างน้อยก็ต้องให้สามเดือนเด้อ เพราะว่ามันบ่ถืกอีหลีมันเป็นอยู่แบบเก่าหนักแบบเก่า ปวดอยู่แบบเก่ามันบ่คลายบ่หยังเอออันนั้นหมายความว่า บ่ถือ แต่ว่ายานวดต้องนวดควบคู่กันเด้อล่ะ
ให้ใส่สามเดือนติ
พวกเป็นเส้นเนี่ย
เพราะอันเฮาหมู่เฮา
อันอันย้ายชายสามเดือนเข้ามาแล้วจังหูว่ามันดีมันเบามันหยังขึ้น ไขมันพังผืดอีหยังเฮามือล็อกมือหยังจังซี่
ความเจ็บความปวด
เออบ่มี
ขอเอ็นยัง
มันมันมันดีขึ้นขาอ่อนแห้ง
โอ้
อ่อนจนสิยังบ่ได้เด้ตะกี้
อืม
อืม
อันนี้
ไปก็สิฟังเจ้าเลย
บัดนี้เป็นจังได
มันแล้วบาดนี้มันมันมันเบาขึ้นนี่หยังเฮาเข้าง่ายหยังง่ายจังซี่นะ
ไปมันนวดสองสามเที่ยบ่ทันรู้จักไหม
ว้ายจำนั้นต้องใส่เวลาได้พอ
เจ้าจะปิดมัน
บ่ต้องสิไปเฮ็ดจำนั้นเด้อ คันอยากดีให้ตามตามที่โดนๆเติมแน่
ยามเจ้า
ใส่เวลาแน่
เวลาเจ้าเมื่อจะนอน
แต่จะไปคิดว่าใจร้อนมันต้องใจเย็นได้ใส่มือ
มันติดอากาศ
เออ
เออสมุนไพรแต่ว่าหายขาดเด้
เจ้าเจ้าไป
หายขาดมาหลายแล้วยังสินะบอกใส่สมุนไพรแต่
แม่เป็นระบบขับถ่ายบ่
บ่มี
บ่มี มีแต่แขนขาอ่อนแห้ง
ขาอ่อนแห้งแล้วมึนชากะมึนชากะบางแล้ว
อ๋อ
เจ้าไปเปียก
มือล็อกล็อกจนกำจังซี่เนาะแต่กี้กำลงบ่ได้
นะ
เลย
กำลงบ่ได้เด้ตะกี้
อืม
มันล็อกล็อกนิ้วจนได้ได้จับงัดออกไหม
โอ้
เออบัดนี้เออให้ได้ดีขึ้น
มา มากินแต่ตัวนี้ยานวดเดี๋ยวได้ใส่บ่
ว้ายใส่ตลอดเลยแหล้ว นวดนี่ใส่คัก
ใส่ยานวดอยู่ใส่
นี่ละ
อยู่ในกระเป๋าเอาออกมาเบิ่งเอาออกมาเบิ่ง
ใส่มันหลายหลายขวดแล้ว
มันคือแบบคล้ายๆฝีเนี่ย บอก
โค้งใส
เออนั่นคล้ายๆฝีเออ
นี่อาวุธอาวุธ พกติดตัวตลอด
ไม่
เพราะว่ายานวดสำคัญ เวลาบ่ถือหวยมากก็เอามาดมมันจะเป็นลม
หลานหลานวางเลย
เจ้าเจ้ากับอ้วนน้ำไขมัน
ลอตเตอรี่สองใบสิเอาไปใส่
ยายไปนวดหมองใดนี่ นวดน้ำมือน้ำขาจังซี่บ่
นวดน้ำมือนี่ นี่แล้วก็ใส่อันไว้อัน
เลือดน้ำหนองเจ้า
อันไว้
เออ
ขาพับ แล้วก็เป็นหวัดก็บ่ค่อยเป็นเดียวนี่บ่มีแตะกี้นอนบ่ได้เด้มันสิตันเลย
อืม
เออ ต้องได้นั่งนอนได้นั่งนั่งคันนอนลงนี่มันสิแน่นหันใจก็บ่ได้ ไอไอมันบ่อยากไอก็คันคอขึ้นมาอยากไอเลยเด้
เออ นั่นล่ะ
เออ
เออเฮาใส่แล้วมันสิดีนี่บ่ไอเลยเดี๋ยวนี้
มีทั้งสองแบบนะคะ ยายได้ใส่เทิงยานวดเทิงกาแฟ
ใส่ใส่ทั้งสองอย่าง
ทานติดต่อกันสามเดือน
อ่านี่เดือนที่สาม
โอเค เดี๋ยวเคสนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้า
กาแฟ